รีวิว บินไปกินชานมไข่มุกไต้หวันเช้า-เย็นกลับ ใช้เงินเท่าไหร่ ไปดู ซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพไทเป Business Class สายการบิน China Airlines สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท บิน flight แรกของวันเวลาตีสองสามสิบห้า ออกเดินทางกัน ลุย บินชิวๆใช้เวลา สามชั่วโมง ห้า นาที
You're my honey bun.
มีอาหารเช้าฟรีเพราะรวมอยู่ในค่าตั๋วแล้ว มีของหวานเป็นไอศครีมแสนอร่อย ไม่และ ถึงแล้วไต้หวันเวลา เจ็ดโมงห้าสิบสี่ ซื้อตั๋วรถไฟเข้าเมืองไปสถานีไทเป Main Station ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ไต้หวันดอลลาร์ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท ถึงแล้วไทเป Main Station ต่อรถไฟ เอ็ม อาร์ ที จากไทเป Main Station ไปสถานีซีเหมิน ราคา ยี่สิบ ไต้หวันดอลลาร์ เท่ากับ ยี่สิบ บาท ไปกันเถอะ ลุย
ฉันมาทำอะไรที่
ถึงแล้วร้านชานมซิงฟูถัง ขนาดมา เก้าโมงครึ่งยังต้องต่อคิว ได้แล้วชานมไข่มุก ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไต้หวันดอลลาร์ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท อร่อยชื่นใจ ลืมไปที่ไทยก็มี
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เวลาเหลือแวะมาไหว้พระที่วัดหลงซาน เพื่อกล่อมเกลาจิตใจเมื่อรู้ว่าร้านชานมมีสาขาที่ไทย เมื่อจิตใจสงบสุข เราก็สามารถกลับไปกินชานมไข่มุกที่ไทยได้แบบไม่รู้สึกผิดบาปอีกต่อไป ฮ่า นั่งรถไฟกลับสนามบิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไต้หวันดอลลาร์ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท
You're my honey bunch.
ถึงแล้วสนามบินไทเปเถาหยวน boarding time เวลาสี่ทุ่มตรง ดูกันชัดๆ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ถึงแล้วท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเก้า บาท คุ้มสุดๆเลย ส่วนใครที่อยากให้ไปที่ไหนต่อ คอมเมนต์จ้า แฮ่